ห้วยเสี่ยว เฮาขอถามตัวอย่างหนึ่งได้อยู่บ่นี่นะตัวพูดฝรั่งเป็นอยู่บ่ ถ้าตัวพูดเป็นน่ะตัวพูดให้เฮา ฟังเบิ่งดูสักคำนี่ เฮาได้ยินข่าวว่าตัวพูดฝรั่งเก่งแม่นบ่ ลองเว้ามาเบิ่งดูเฮาก็ยังรู้จักคือเดียวนั่นน่ะ ห้วย ภาษาพูดพูดฝรั่งนี่ พูดมาก็แต่ยังน้อยผมได้เสี่ยว เป็นเพิ่มมันถึงพูดมีเป็นนี่นะภาษาพูดอันฝรั่งซื่อๆมันสิดีบ่นาย มันมีดีนะ เอ้าเฮาก็ท่าฟังอยู่นี่ตัวลองพูดเบิ่งดู ฝรั่งน่ะ เฮา เฮานั้นส่งครูไปหมดละ เรียนมาก็ส่งครูไปหมดละลืมไปหมดละจักภาษาเผลอจักว่าซะเลยคันฝรั่งมาเว้านำก็มีรู้เรื่องเผลอดอก ได้แต่เย็ดๆโนๆเท่านั้นล่ะ ตัวนั่นลองลองเว้าฟังดู ให้ตัวเป็นตัวเก่งนะ ลองพูดมาดูฝรั่งเว้ามาโลดมันเป็นแนวเลยเดี๋ยวนี้ ห่วยมัน มันสิน่าเกลียดนะเสี่ยวมันมันสิน่าเกลียดเด้มันบ่มีมารยาทได้ไปพูดทั่วทิพย์ทั่วแดนเด้ มันมีคือแล้ว จักสิว่าเสลอเนาะ ห่วย มันสิน่าเกลียดมึงเลยเสี่ยวเดี๋ยวนี้ พูดมาตรงๆหน้าเฮานี่เฮ้อเฮา ได้รู้จักนำนี่จังว่าเฮาลืมมันแล้วจังว่าครูสอนมานะเฮาลืมมันแล้ว พูดมาแล้วนะพูดภาษาฝรั่งมาโลดนะ พูดฝรั่งมาโลดนะ มันสิน่าเกลียดมึงเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ แม่นบ่เสี่ยวมันบ่น่าเกลียดอีหลีบ่โตอย่าหาให้เฮาเด้อ อื้อหือ อื้อ มันมีแม่นพูดแนวนี้โอ้ยบักปึก อืม อย่าบ้าน อย่าบ้านแต่บ้านพูด ฝรั่งเสี่ยว มาคิดมาเขือมาลำไยมันละมุดเข้ากับพูดมาแล้วนับภาษาเผลอ พูดฝรั่งซื่อๆ